ก็คือสมัครหกร้อยบาท สมัครหกร้อยบาทพวกนี้ก็คือพวกที่อุปกรณ์ทุกอย่างครบ คนที่สมัครหกร้อยบาทจะได้เงินคืน จากบริษัท Business Associate ภาษาอังกฤษคือ Business Associate ภาษาไทยแปลว่าผู้ร่วมธุรกิจหกร้อยบาท แบบที่สองสมาชิกเราเรียกว่า พี เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยเขาเรียกว่า Privilege Member หรือสมาชิกที่เขาเรียกว่าสมาชิกอภิสิทธิ์
สองร้อย อภิสิทธิ์
สมัครด้วยเงินสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
อ่าง่ายๆ อันนี้ถ้าเป็น บี เอ เรียกว่าผู้ร่วมธุรกิจ อ่า ถ้าเป็น พี เอ็ม เราเรียกว่าสมาชิกอภิสิทธิ์นะ อ่า ทีนี้ต่างกันยังไง ถ้า บี เอ เวลาสมัครซื้อสินค้ายอดจะเป็นยอดเขา คอมมิชชั่นจ่ายเขา ไม่จ่ายเรา โอเคไหมคะ จ่ายเราค่าแนะนำ แต่ถ้าเป็น พี เอ็ม คือสมาชิกอภิสิทธิ์ ทุกครั้งที่พวกนี้ซื้อของมันจะกลายเป็นยอดเราเอง สมมติถ้าหยกมีสมาชิกสองร้อยบาทเยอะ หยกก็ไม่ต้องรักษายอดตัวเองเลย เพราะทุกครั้งที่คนนี้ซื้อของมันกลายเป็นยอด
ยอดเรา
ยอดเรา
ยอดเรา เคลียร์ไหมคะ นั่นคือถามว่าเราต้องรักษายอดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง เพราะเราชวนคนทุกคนไม่ใช่ทุกคนทำกับเรา มันจะมีแค่คนทำกับคนใช้
ใช้
ใช้
แต่คนใช้มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันไหมคะ การคำนวณยอด เราจะคำนวณตั้งแต่ ถ้าเดือนไหนมี สามสิบเอ็ด วัน
เดี๋ยวนะ
เราจะปิดยอดก่อนสิ้นเดือน หนึ่ง วัน
น้อง
ถ้ามี สามสิบเอ็ด เราจะปิดยอดสามสิบ
สามสิบ
ก็คือ
มีสามสิบเป็นยี่สิบเก้า
ก่อนสิ้นเดือน หนึ่ง วัน โอเคไหมคะ หนึ่ง วัน ถ้ามี สามสิบ ปิด ยี่สิบเก้า
ต้องฟังหลายๆ
คอมมิชชั่นออกวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป
คือถ้าเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นเราจะใช้เงินระยะเวลาในการออกรายได้เนี่ยสูงสุดไม่เกิน
มีรายได้ ใช่ไหม
สี่สิบห้า วัน
คือถ้าเขาเอา
ทันไหมคะ ไม่เกิน สี่สิบห้าวันเงินจะออก
เขาเขาจะไม่มาดูว่า
คำนวณนะตัดเดือนต่อเดือน โอเค หนึ่งคะแนน หนึ่ง point อ่ะ หนึ่งคะแนน
คือถึงอาจจะไม่มานั่งอะไรมานั่งคุยกันเลยนะ
ถ้าเป็นสินค้าสกินแคร์ อาหารเสริมที่เราใช้อยู่เนาะ
แต่ถ้ามานั่งคุยกันได้ก็จะดีอีกระดับหนึ่ง
จะประมาณ
แต่ถ้าเวลาเยอะเนี่ย
หกสิบ
ยุ่งโน่นนี่นั่นพี่คือนะ
บาท ถึง หกสิบห้าไม่เกินนี้
ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลก
ยกตัวอย่างเช่น
จากธุรกิจเนี้ย
Perfect Radiant หนึ่งเซต
จะทักมาแล้วอะไรอยากไหม
ราคาหกพันสี่ร้อย เห็นไหมคะ
อืม
หนึ่งร้อยคะแนน
แต่ไม่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างก็ไม่
คะแนน
เท่ากับ หกสิบสี่บาท
ค่อยเชื่อกัน
เท่ากับ หนึ่งคะแนน
คะแนน
เชื่อมีไหมแต่เชื่อเชื่อเชื่อก็ยังไม่เชื่อเพราะเราเองก็ยังไม่ไม่ได้
อ่าแต่ถ้าเป็นอาหารเสริมมากิพัท มากิพัท หนึ่งคะแนนเนี่ยจะเท่ากับ
เขาก็จะยังไม่ได้เชื่อเราพูดออกมา
เก้าสิบสาม บาท
เขาอาจจะไม่ได้เชื่อ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นมากิถ้าขึ้นตำแหน่งจะใช้เงินเยอะกว่า
เออ นอกจากว่าเราไม่รู้ให้เขาเห็น
เยอะกว่า
แต่ มันจะมีคนสองประเภทก็คือ
แต่ข้อดีของมากิคือคนออเดอร์ซ้ำ
เชื่อก่อนเห็น
ง่ายกว่า
ใช่ ง่าย
ก็คือเชื่อไปแล้วว่ามันได้แน่นอน
ข้อดีของมากิคือได้เงินคืน
แต่มันเพิ่งเชื่อ
เร็ว
ลังละ เจ็ดร้อยห้าสิบ
ไม่เชื่อ
ได้เงินคืนเยอะกว่า
แต่คนบางคนต้องเห็นก่อนเชื่อ
แล้วกลุ่มตลาดอาหารเสริมน้ำข้อดีคือถ้ากินแล้วหายมันโตเร็วมาก ทันไหมคะ ทำไมถึงสูงกว่า เพราะว่ามากิพัทไม่ได้ผลิตในไทย
ต้องเห็นก่อนถึงเชื่อ แต่การที่เราจะทำให้คนเชื่อมันเกิดจาก
นำเข้าจาก ไต้หวัน ราคาจะสูงกว่าทันไหมคะ
ค่อยๆเห็นเป็นเรื่อง
อ่า เคลียร์ จบเนาะ ทีนี้ Unilever เนี่ยจะมีทั้งหมด
ที่ค่อยๆให้เขาเห็นเป็น step มันไม่เร็วเกินไปจนทำให้
เก้า รายได้ เก้า รายได้แต่เรามี
มันอะไรเงี้ย
สิบ ตำแหน่ง